ประเภทส่ง
สวัสดีมากท่านผู้ชมครับ
สองทีมพร้อม เริ่ม
คู่ชิงชนะเลิศมาแล้วครับ
0-0
บอลน้อยบะขามเก่งบะขามนะครับ เด็กกับแกนคิมครับบ้านบะขามกันโอ้โหมาแล้วครับ
ทางกล้องได้แต้ม
แกนคิมครับ คือไม่ได้รับเลยครับลูกเตะแบบ นี้นะครับการเกี่ยวเปอร์เซ็นต์เกี่ยวยากครับ
1-0
1-0ครับ34 user ครับฝากไลค์แชร์ตัดเข้ากลางครับน้องบอลยก เก่งบะขามโอ้โห
เสียอามได้แต้ม
เอาละครับ
1 เท่า
1 เท่าครับ เก่งบะขามตัดเข้ากลางว่าไงครับ น้องแกนยกน้องคิมโอ้โห
ดี ช่างกล้องได้แต้ม
ไม่ได้รับแล้วครับเอาละครับ คู่ชิงชนะเลิศครับ
2-1
2-1ครับ ตัดหน้าขวาโอ้ยน้องเก่งหลุด บอลยก โอ้โห กระทืบออกหลังเลยครับ โอ
เสียอาร์ม้ได้แต้ม
นะครับวิ่งเข้าไปรับด้านหน้าครับ
2 เท่า
โอ้โหโยงหลังเลยครับเจ้าคิมเปิดเจ้าแกนโอ้โหหัวเสา โอ้โหว่าไงครับเป็นแต้มหรือเปล่า ปักเขาให้โอ้ยน้องบอลครับ
เสียอาร์มได้แต้ม
โอ้โห หล่นนะครับลูกนี้ถ้าหล่นไปสำเร็จโทษแน่นอนครับ
3-2
3-2ครับ โยงมาว่าไง คิมเปิดแกนยก คิมโอ้โห
ช่างกล้องได้แต้ม
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เจ้าคิมเองก็เตะหายเตะหายไม่ได้เกี่ยวเลยครับ
3 เท่า
ใกล้ชิดครับจากลูกอีสานขอบคุณมากครับติดตามใกล้ชิดอย่างใกล้ชิดจากลูกอีสานขอบคุณมากครับลูกอีสานนะครับแพ้ไปนะครับ
เสีย อาร์มได้แต้ม
แต่ก็ถือว่าทำได้ดีครับลูกอีสานนะครับ
4-3
4-3ครับ ตัดโอ้หยอดมาเจ้าคิมเปิดแกนโอ้โหหัวเสาโอ้โห ไม่ได้รับครับลูกนี้โอ้โหนะครับ
ช่างกล้องได้แต้ม
วิ่งเข้าจุดนัดพบครับ วิ่งเข้าจุดนัดพบแล้วครับ
4 เท่า
4 เท่าครับ เจ้าคิมตัดไปเก่งลากเล่นเองกระทืบโอ้โหลูกนี้โอ้ยเป็นแต้มครับโอ้โหคิมมันมะขามครับ
ดีครับ ต้องได้แต้ม
โอ้เรียบร้อยแล้วครับลูกนี้ครับดิดเกี่ยวครับเจ้าแกนครับ แกนเกี่ยวให้เห็นแล้วครับลูกนี้ครับ กระทืบมานี่เจ้าแกนวิ่งเกี่ยวครับ
5-4
5-4เก่งร้อยตัดหน้าขวาเจ้าเก่งเจ้าเก่งเปิดยก โอ้โหไม่ได้รับครับลูกนี้
เสียอามได้แต้ม
เอาแล้วครับ104 user ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
5 เท่า
5 เท่าครับ โหโยงหลังเลยครับน้องเก่งโหคิมเปิดแกนใช้หัวยก โอ้โหกระทืบลูกนี้ยังแก้ไขได้ดีครับ
เสียอามได้แต้ม
ด้วยสภาพอากาศครับมันลมนะครับเมื่อกี้นะครับ
ช่างกล้องได้แต้ม
ก็ยังตามกระทืบแล้วก็ แก้ไขได้ดีนะครับ
6-5
6-5ครับ ยิงบอล เปิดใจว่าไงยิงเอาเข้ามา ซันแบ็กติดเดี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่าคิม อู้ว่าไงอู้เอ้เป็นแต้มครับยกขึ้น ปักเข้าไปโอ้โหน้องเก่งครับโอ้ยเกือบเป็นแต้มแล้วครับเมื่อกี้ครับ
เสียอามได้แต้ม
โอ้ยน้องคิมเสียดายครับเมื่อกี้ครับ น่าจะโดนสำเร็จโทษแล้วครับเมื่อกี้นะครับ ยิงบอลเบิร์ดใจนะครับฝากกดไลค์แชร์นะครับถ้าบทใจนะครับกด
6 เท่า
หัวใจด้วยรัวๆ ตัดมาว่าไงน้องคิมเปิดน้องแกนโอ้ยหัวเสาอีกแล้วครับโอ้
เสียครับ
โอ้น้องแกนพลาดเองครับ
เสียอามได้แต้ม
โอ้ไม่น่าพลาดครับ แต่ก็ยังไม่เสียหายนะครับ ยังไม่เสียหายนะครับ สกอร์นี่ยังเบียดคู่ขี้กันครับตอนนี้ครับ
7-6
7-6ครับ FC Admin ครับขอบคุณมากครับ เอาเลยครับเจ้าแกนโยกเข้าไปหัวเสาโอ้โหนัดพบครับโอ้โหไม่ได้รับเลยครับ
ดี
พลาดง่ายๆครับเจ้าคิมครับ ไม่น่าเชื่อครับนิดเดียวครับ สวัสดี138 user ครับ ยิ่งดึกยิ่งหนาวยิ่งลมครับ
7 เท่า
7 เท่าครับ ต้องบอลมาครับอู้โอ้เอาแล้วครับมาแล้วครับช่างกล้องครับ
ช่างกล้องได้แต้ม
ช่างกล้องครับเอาเลยครับอย่างแกนคิมครับ เอาแล้วครับมีหลุดให้เห็นครับ โอ้แชร์ให้แล้วครับขอบคุณมากครับ นะครับ
8-7
8-7ครับ ตัดหน้าซ้ายโอ้โหนิดเดียวครับน้องคิม
ออก
โอ้โห ถึงลุ้นแชมป์เลยครับคิมแกนครับ หลุดเข้ามาครับ ม้ามืดครับ
ในสนามนี้
ล่มเลย
8 เท่า
8 เท่าครับ ว่าไงเจ้าแกนยกน้องคิม ปักเขาให้โอ้ โอ้ยนะครับ
เสี
โอ
ยไม่แต้ม้
เสียดายครับเสียดายแค่ตัวเองเลยครับหลุดเยอะครับโอ้หลุดบ่อยมากครับเจ้าคิมนะครับไม่น่าหลุดเลยครับลูกนี้ครับ โอ้โหนะครับ
9 8
9-8ครับยังไม่เสียหายนะครับ ยังตามอยู่1 แต้มครับเอาแล้วครับ วิ่งเข้าไป โอ้โอ้ เตะไม่เต็มข้อครับ
เสียได้แต้ม
เตะแป๊กแล้วครับน้องคิมครับแต่ก็ยัง ไม่เสียหายครับ ยังถือว่าไม่เสียหายครับยังสู้ได้ครับ นะครับยังทำไม่เห็นแล้วครับนะครับในเกมอีกหนึ่งเกมครับ
10 8
10-8ครับ ตัดมาว่าไงเปิด แกนยก คิมโอ้ไปแต้มหรือเปล่าน้องเก่งสำเร็จโทษไหม พักเข้าให้โอ้โหเก่งมันมะขามครับ
เสียได้แต้ม
หลุดเลยครับช่วงท้ายหลุดเลยครับ เซตแรกไม่เอาใช่ไหมครับเซตแรกไม่เอาเนาะ ต้องการเกมดุเดือดเนาะ
11 8
แกนว่าไงโยกคิม มาแล้วครับโอ้โหเต็มข้อจนได้ครับ เต็มข้อจนได้ครับลูกนี้ครับ
ช่างกองได้แต้ม
โอ้นะครับ คือ มันแป๊ก2 ลูกครับเมื่อกี้นะครับ
แล้วก็สำรองด้วยครับ
โอ้นะครับ เอาละครับ เก่งบอลชนะ 1000% ล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ากันไปครับ
พร้อมนะครับ
ต้องรอชมครับแต่แกนคิมไม่ยอมไม่ง่ายนะครับ
9 11
คือ แบ็ก2 ลูกนะครับเมื่อกี้นะครับ โอ้โหเก่งมะขามครับ
เสียได้แต้ม
เอาละครับ213 user ครับแชร์ด้วยครับ
12 9
2-9หน้าซ้ายมาโอ้โหคิมเปิดแกนโอ้โหลูกนี้โอ้โห ไม่ต้องรับเลยครับโอ้โหต้องบอกว่า
ช่างกองได้แต้ม
พลาดช่วงแรกครับหลุดครับนิดเดียวครับ ครับแกนคิมครับ นิดเดียวครับ โอ้โหนะครับ
10 12
10-12ตัดไปเข้ากลางเก่งเปิดบอลโยกเก่งมากตั้มโอ้โห เก่งมากขามครับ
เสียได้แต้ม
สุดๆครับ เอาแล้วครับ เอาเลยครับมาตรฐานจัดไปครับแชร์แล้วครับขอบคุณมากครับคุณเด็กเสเพ
13-10
คิมเปิดแกรนยกคิมโอ้โหติดเยอะบอลน้อย ตามยก
เสียครับ
โอ้โห
ตะกร้อออก
อ้อมครับเป็นแต้มแล้วครับ
ช่างกล้องได้แต้ม
เอาแล้วครับ227 user ครับผมรถแข่ง
11-13
รอบชิงบอกครับใช่ครับชิงชนะเลิศครับ โยงไปว่าไงครับน้องบอลบักขามโยก โอ้โหกระทืบบอกหลังเลยครับน้องเก่งครับ
เสียได้แต้ม
เสียอาร์มไม่แต้มครับ โอ้ต้องบอกว่าคู่นี้นี่ ไม่ต่างกันแล้วครับ แต่ว่าอยู่ที่เกมทำนะครับ เกมทำน้องคิมหลุดลูกสองลูกแล้วครับตอนนี้ครับ
อีกแต้มเดียวเกม 14-11
14-11ครับ น้องเอ้ามาแล้วครับ
ช่างกล้องได้แต้ม
12-14ครับ2-14ครับน้องคิม
12-14
บักขาม ตัดโอ้โหหน้าซ้ายน้องบอลโอ้โหยังเร็วครับยก โอ้โหน้องเก่งครับโอ้ตรงนี้ครับ
15-12เกมผลการแข่งขันเซตที่ 1 เสี่ยอาร์มชนะด้วยคะแนน 15-12
โยตัวเตะเลยครับ เซตแรกครับ ต้องรอชมเซต2ครับ
เป็นแดง
แกนคิม มาแรงช่วงปลายครับช่วงเซต2เซต3นี่เขาแรงมานะครับ สำคัญกับแอดมินิชาตรงนั้นครับ
เริ่ม 0-0
0-0ครับ เอาละครับ เซต2เริ่มแล้วครับเก่งมาขามโอ้ หนักแรงจริงๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งเข้ามานะครับขอบคุณมากๆครับ
1-0
1-0ครับ เก่งมะขามตัดหน้าซ้ายคิมเปิดแกนยกคิมมะขามโอ้โหสุดๆครับ
ช่างกล้องได้แต้ม
ช่างกล้องได้แต้มครับ
1 เท่า
1 เท่าครับ เอาแล้วครับ โยกเข้าไปบอลมะขามโอ้โห
ดี
เกี่ยวลงหน้าเน็ตเลยครับบอลมะขามครับ โอ้โห ลูกนี้ลูกเก่งเขาเลยครับบอลมะขามครับ บอลเก่งครับ
2-1
2-1ครับ ตัดเข้ากลางว่าไงคิมแกนยกคิมโอ้โห โอ้
ช่างกล้องได้แต้ม
เตะหนักเตะแรงครับเจ้าคิมครับ คิมแกนบ้านบักขามครับ
2 เท่า
2 เท่าครับ ตัดหน้าซ้ายวันน้อยยกง่ายๆเก่งโอ้โห
ดี ยามได้แต้ม
เก่งบักขามลอยตัวค้างนิดนึงนะครับ ม้วนลงเลยครับลูกนี้ครับ
3-2
3-2ครับ โอ้เก่งตัดหน้าซ้ายครับว่าไงครับแกนโยโอ้โหคิม โอ้โห หนักแรงยิงครับ
ช่างกล้องได้แต้ม
เอาแล้วครับ
3 เท่า
3 เท่าครับ ตัดหน้าขวาว่าไงเก่งว่าขาโอ้ปิ้นเป็นแต้มหรือเปล่าแกนคิมมาหลังๆแน่นอนโอ้โห
ช่างกล้องได้แต้ม
ถ้าหลุดนี่ต้องบอกเลยว่าสำเร็จโทษแน่นอนครับ ชัดเจ๋วครับผมขอบคุณมากครับ
4-3
4-3ครับ เอาละครับมาแล้วครับแกนชิมครับ
เสียได้แต้ม
4 เท่าครับ
4 เท่า
4 เท่าครับ เก่งมะขามตัดไปโอ้ยลูกนี้
ออก
ลูกออกครับ
ช่างกล้องได้แต้ม
แอดมินยก ยังครับยังครับวันนี้ไม่ยกครับยกไม่ได้ครับเมาแล้วกลับบ้านไม่ได้ครับ
5-4
โอ้5-4ว่าไงบอลมะขาม ยก เก่งโอ้โห ลูกนี้
เสียได้แต้ม
ลงหน้าเน็ตเลยครับไม่ได้เกี่ยวเลยครับ เอาเลยครับ
5 เท่า
5 เท่าครับ303 user แชร์ไปเลยครับ ตัดเข้ากลางเอ้าโอ้ยังงงกันครับ เรียบหัวเอาเป็นแต้มหรือเปล่ายกหัวปักเข้าให้โอ้โห
เสียได้แต้ม
เอาแล้วครับ โอ้คู่นั้น work นะครับ โอ้โหไม่เข้าใจกันครับ เอาแล้วครับ
6-5
6-5ครับ บอลมะขามตัดหน้าซ้ายคิมเปิดแกนยกคิมปักเข้าให้โอ้โห work จริงๆครับคู่นี้ครับ
ช่างกล้องได้แต้ม
แกนคิมครับ เข้าจุดโฟกัสนี่ปักเข้าให้เลยครับ
6 เท่า
สะดุดมากครับ มากเลยครับ สะดุดเกิน สะดุดแล้วครับ
เสียอามได้แต้ม
เบิ่ง โทษทีครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวแก้ไขแป๊บนึงครับ ดู
7-6
เป็นไงครับสะดุด
ดี ช่างกล้องได้แต้ม
แป๊บหนึ่งนะครับ
7 เท่า
โอ้แกนคิมครับ
ช่างกล้องได้แต้ม
มาแล้วครับ โอ้เป็นไงครับภาพเสียงเป็นไงครับสะดุดไหม
กองเชียร์ครับกองเชียร์ถอยด้วยครับ
นะครับ
ส่งตะกร้อดีครับ
อยู่ในความสงบไว้ครับกองเชียร์ครับ
8-7
8-7เอาขึ้นมาเลยครับช่วงท้ายครับ โอ้ล้มบอลนะโอ้โหนิดเดียวครับดีแล้วครับ ขอบคุณมากครับนะครับมาเลยครับแก้ไขแล้วครับเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับทุกท่านนะครับ ดีแล้วครับขอบคุณมากครับนะครับ ดีแล้วครับขอบคุณมากครับนะครับแชร์ด้วยแชร์ด้วยนะครับแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ
8 เท่า
ตัดเข้ากลางว่าไงคิมเปิด แกนยกคิมโอ้โห
ช่างกล้องได้แต้ม
มาแล้วครับ โอ้นะครับ นะครับโอ้โหมาช่วงท้ายจริงๆครับชอบ2-3ครับ โอ้โหแกนคิมนี่
9-8
มีเหลี่ยมนอกรายการไหมครับมีครับมีแน่นอนครับติดตามไว้เลยครับ เอาแล้วครับไม่ข้ามครับ
เสีย
ครับเสียงชัดเจ๋วไหมครับชัดเจนนะถ้าชัดเจนขอไลค์ขอหัวใจด้วยครับ
9
<laughs> นะครับ
เท่า
เมื่อกี้ก็ตกใจนะครับว่ามันสะดุดนะครับ เอาเลยครับ9 เท่าครับ ขอบคุณมากครับหัวใจศิลานะครับขอบคุณสำหรับ โอ้โหเจ้าคิมเดินเข้าไปไม่ได้เลยครับ
ช่างกล้องได้แต้ม
ขอบคุณมากครับแสดงว่าชัดเจนครับ FC พี่แกนครับจัดไปครับเก่งบอลปะทะ เพื่อนบ้านครับโอ้โหนะครับว่าไปครับ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากแสดงว่าชัดเจนแสดงว่าชัดเจ๋วเลยครับแสดงว่าชัดเจ๋วขอบคุณมากครับหัวใจรัวๆครับหัวใจรัวครับขอบคุณมากครับ
10-9
ชัดเจ๋วครับ เก่งบักขาม อักโกให้อยู่หูไม่ใช่ ง่ายๆนะครับถึงคู่ชิงครับ
เสียไม่แต้ม 10 เท่า
โอ้ยหยอดไปว่าไงแกนโอ้โหยังเกี่ยวได้ลูกนี้ โอ้โหเป็นแต้มหรือเปล่า ยก โอ้โหบอลมะขามครับเตะเลยครับลูกนี้
เสียอาร์มได้แต้ม
โอ้โหนะครับ โอ้นะครับ เอาแล้วครับ หลุดกันไปหลุดกันมาครับทั้งสองทีมครับ
ส่งตะกร้อครับ
ไม่ง่ายเลยครับ ทั้งคู่ครับ โอ้โหสำเร็จโทษเลยครับน้องบอลมะขามครับลูกนี้ครับ
11-10
11-10ครับ ด้านหน้าซ้ายคิมเปิดแกนยกอุ้ย โอ้ยลูกนี้ครับน้องคิมโอ้โห
ช่างกล้องได้แต้ม
เตะยัดตัวน้องบอลเลยครับ โอ้โหนะครับ
11 เท่า
11 เท่าครับ โอ้โหไม่ข้ามครับน้องชิมครับ
เสียอาร์มได้แต้ม
จะวัดหัวเน็ตครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
12-11
ชอบบอลเก่งกด1ชอบ แกนคิมกด2ครับ โอ้โหยกหัวเสาเวิร์กจริงๆคู่นี้โอ้โหนะครับ
ช่างกล้องได้แต้ม
ไหลเข้าไปหัวเสาครับวิ่งไปรอเลยครับ กินแล้ว2กล่องครับ ครับผม เต็มที่เลยครับคือต้องบอกว่าคู่ work นะครับ คือเปิดแล้วก็วิ่งไปหัวเสาเลยครับไปรอเลยครับ
12 เท่า
กด1เก่งมาแล้วครับเวกัสชัดเจนออกมาโอ้เก่งลากเข้าไป โอ้โหลากเล่นเองเลยครับ บุญคุ้มทิพย์วงครับ
ดี เสียอาร์มได้แต้ม
โอ้ของหัวใจขอบคุณมากครับสำหรับหัวใจนะครับทุกท่านนะครับที่ส่งเข้ามานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
13-12
13-12ครับ แกนคิมโอ้โหเจ้าคิมบักขามครับ
ช่างกล้องได้แต้ม
โอ้ขอบคุณมากครับ สำหรับทุกท่านที่ให้กำลังใจกันเข้ามาครับ ขอบคุณมากครับโอ้โห ชอบพริกนะครับ
13 เท่า
13 เท่าครับชอบพริกนะครับแกนคิมนะครับ คือมาดีเหลือเกินครับกด1เก่งบอลกด2แกนคริม โอ้โหขายาวจริงๆครับน้องเก่งครับ โอ
เสียได้แต้ม
้มันล้นไปแล้วนะครับ โอ้โห
อีกแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมครับ กด1โอ้โห1มาเลยครับ
14-13
14-13ครับจะได้ดูดิวถึง17แต้มไหม โยงหลังไปน้องคิมเปิด แกนยก โอ้โหจิกโยโอ้ยแย่งกันเองครับ โอ้บอลเก่งครับ
ทางกล้องได้แต้ม
เอาแล้วครับ14เท่าแล้วครับ โอ้ เข่าชนกันครับ เวทนี้ไม่มีขอกันครับ เวทนี้ไม่มีนะครับเวทใหญ่แบบนี้ไม่มีนะครับ
ดิวคู่ไม่เกิน7คะแนนนะครับ14 เท่า
โอ้ เก่งกว่าขาโอ้โห เป็นหนักเตะแรงครับ
เสียได้แต้ม
เอาแล้วครับ ขอบคุณ400 user ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เอาหัวใจรัวๆมาเลย ทีมแกนชิงกันเองเอาแล้ว
15-14
15-14รุ่นพี่เจอรุ่นน้อง แบบนี้สิมันทีมเปิดแกนยก ปักเขาให้โอ้โห
ช่างกล้องได้แต้ม
สุดๆครับ นะครับสุดๆจริงๆครับ โอ้โห คือเล่นกันหนักจริงๆครับ
15 เท่า
รุ่นพี่กับรุ่นน้องครับ15เท่าว่าไงครับ อ้าวเก่งแตกเองครับโอ้โหมาแล้วครับ โอ้
ช่างกล้องได้แต้ม
มาช่วงท้ายครับโอ้นะครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเราจะได้ดูเซต3ไหมครับโอ้โห ครับโอ้โหถ้าชอบมาเลยครับ ชอบแกนคิมกด2ชอบเก่งกด 1ครับ
16-15
เก่งบะขามลากเล่นเอง โอ้ยโอ้โหไม่ หลุดแล้วครับลูกนี้ครับ
เสียในแต้ม
โอ้นะครับ หลุดเฉยครับเมื่อกี้ครับ โอ้เอาเลยครับลุ้นมีเซต3ครับ
แต้มเดียวเกม16เท่า
16เท่าเอาแล้วครับเอาแล้วครับ16เท่าครับมีเซต3ไม่ดูไหมครับ เอาโอ้ ลูกเสิร์ฟเก่งครับ ยิงเข้าขาขวาของน้
7-16
องแกนครับ
เกม
ปิ้นเลยครับ
เส้นหลังครับ
โอ้ยัดขาขวาครับขาซ้ายถนัดขาซ้ายนะครับยัดขาขวาเรียบร้อยครับลูกนี้ครับ
สรุปผลการแข่งขันเสียอาร์มชนะ
โอ้
2-0 เซต
นะครับ โอ้นะครับลูกเสิร์ฟทำงานครับน้องเก่งครับโอ้โหปาฏิหาริย์จริงๆครับ โอ้นะครับเก่งบอลนะครับ เสียอามก่อเพชรฟาร์มชนะ
สรุป
ช่างกล้องครับอย่างคิมแกนบะขามชนะไป 2-0 เซตครับ
การแข่งขันนะครับ ในตักตะกร้อ หนองบัวห้าวครับครั้งที่หนึ่ง